ไงล่ะไอ้ทอง ซื้อรถมาใหม่ เท่ใช่ไหม
ถ้ามึงจะขับใกล้ขนาดนี้ มึงไม่ชนกูเลยล่ะ
โอ้ย บรรยากาศดีใช้ได้เลยเว้ย เออ ไอ้ทอง พี่เซฟเขาฝากมาถามว่า เดือนนี้เนี่ย เราจะออกบูธขายเสื้อ TNT ที่แขวงไหนวะ
กูก็ยังไม่รู้เลยว่ะ ไม่รู้ว่า FC อยู่แขวงไหนเยอะวะ
ปกติทีมเราก็ออกบูธต่างแขวงเดือนละครั้ง แต่เดือนนี้นี่สิ จะไปไหนดีวะ เฮ้ย กูคิดออกแล้ว บุญพระบาทโพนสัน เมืองท่าพระบาท แขวงບໍລິຄຳໄຊ ต้องมี FC เยอะแน่ๆ เลยไอ้ทอง
จะมีเหรอวะ เราไม่เคยไปแถวนั้นเลยนะเว้ย ไปตั้งไกลไม่มี FC นี่เราอายแย่เลยนะเว้ย
งั้นเอางี้ ให้ FC แถวนั้นคอมเมนต์มาว่ามี FC เยอะไหม อยากให้เราไปไหม
และที่สำคัญ
มีผู้สาวไหม ลืมนะจ๊ะทุกคน บุญพระบาทโพนสัน เมืองท่าพระบาท แขวงບໍລິຄຳໄຊนี้ อยากให้พี่เซฟ TNT ไปตั้งบูธขายเสื้อไหม อยากให้ไป คอมเมนต์มาเลย เทคโนโลยี